นะครับ เมื่อสักครู่นี้เราได้ เรียนเรื่องจำนวนนับจำนวน คู่จำนวนคี่ แล้วก็จำนวนเฉพาะเบื้องต้นมานะครับทีนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าเรามีจำนวนสักจำนวนหนึ่งนะครับแล้วเราจะรู้ได้ไงว่าจำนวนนี้เป็นจำนวนเฉพาะ นะครับเราก็ มาลองสังเกตกันนะครับ ว่าจำนวนเฉพาะ มีลักษณะเป็นอย่างไรนะครับ ก็จะครูก็จะ ตั้งมีข้อสังเกตนะครับมีประมาณทั้ง4ข้อนะครับ มาลองดูกันนะครับ อันนี้ครูเขียนจำนวนเฉพาะที่น้อยกว่า100นะครับ มาทั้งหมดนะครับ มาให้ดูนะครับ เห็นไหมก็จะมี 2 3 5 7 11 13 17 19อันนี้นะครับ ก็ตามนี้นะครับ ข้อสังเกตนะครับ ข้อที่1ก็คือเป็นจำนวนคี่นะครับ สังเกตไหมครับว่าจำนวนเนี่ยที่ครูเขียนมาเนี่ย ก็เป็นจำนวนคี่ทั้งหมดเลย นะครับ แล้วก็ข้อ2นะครับข้อสังเกตข้อ2นะครับก็คือ มี2เห็นไหมครับ เป็นจำนวนคู่เพียงจำนวนเดียวเท่านั้นนะครับ ย้ำเลยครับว่าเท่านั้นนะฮะ แน่นอน ตรงนี้อาจจะใช้ออกสอบได้ออกสอบด้วยนะครับ ตรงนี้นะครับ ข้อ3นะครับ มีจำนวนที่นับไม่ถ้วน อาจจะมีต่อจากนี้อีกนะครับ ก็มากมายเลยนะฮะ ข้อ4หาได้จากการตั้งหาร นะครับ หาจากการตั้งหารนะครับถ้าเกิดน้อยๆเนี่ยเราก็จำเอาก็ได้นะครับ แล้วถ้าเกิดจำนวนที่น้อยกว่า100เนี่ยจริงๆแล้วนะครับนักเรียนนะครับ ควรจะ จำได้นะครับแต่ถ้าเกิดว่า จำไม่ได้ก็ ไม่เป็นไรนะครับ ก็อย่างน้อยๆเนี่ยต้องจำเนี่ย จำนวนที่น้อยกว่า20เนี่ยแถวบนเนี่ย ให้ได้ นะครับ2 3 5 7 11 13 17 19เนี่ยท่องไว้เลยนะครับ ใช้เยอะใช้บ่อย นะครับแต่ถ้าให้ดีจำ ทั้งหมดนี้นะครับ ซึ่งมีจำนวนทั้งหมด25ตัวนะครับจำนวนเฉพาะที่น้อยกว่า100มีจำนวนทั้งหมด25ตัว นะครับเทคนิค นี้ครูให้เทคนิคนิดนึงนะครับ ซึ่งมีจำนวนสักจำนวนหนึ่งเนี่ยนะครับเราจะดูได้ไงว่าจำนวนเฉพาะนะครับมีเทคนิคในการดูนะครับง่ายๆนะครับข้อ1ตัดจำนวนคู่ทิ้งเลยนะครับถ้าจำนวนนั้นเป็นจำนวนคู่นะครับตัดทิ้งได้เลยนะครับไม่ใช่แน่นอนข้อ2นะครับ จำนวนเฉพาะ ที่น้อยกว่า100เนี่ย คือเราต้องจำจำนวนเฉพาะที่น้อยกว่า100เนี่ย ถ้าจำได้ก็จะดีนะครับเพราะจะเอาไปใช้ในจำนวนในการหาจำนวนเฉพาะที่สูงๆขึ้นไปนะครับ ข้อ3สูตรคูณเนี่ยต้องท่องให้แม่นนะครับ แม่1ถึงแม่12เอ้ยแม่2ถึงแม่12เนี่ยต้องท่องให้แม่นนะครับ แล้วข้อ4นะครับ การตั้งหารเนี่ยตั้งหารสั้นหารยาวก็แล้วแต่นะครับ ต้องทำให้คล่อง นะครับอ่ะทดสอบ1ตัวนะครับตัวอย่างเช่น 49 49เนี่ย เป็นจำนวนคู่จำนวนคี่ครับ ลงท้ายด้วยเลขคี่ก็เป็นจำนวนคี่แน่นอน ถ้าลงท้ายด้วยเลขคู่ก็เป็นจำนวนคู่แน่นอน ถ้าลงท้ายด้วยเลขคู่เช่น0 2 4 6 0 2 4 6 8เห็นไหมครับจำนวนคู่ลงท้ายจำนวนแบบนี้เป็นจำนวนคู่แน่นอนถ้าลงท้ายด้วย1 3 5 7 9อันนี้เป็นจำนวนคี่ครับลงท้ายด้วย พวกนี้ก็เป็นจำนวนคี่แน่นอนแล้วอย่างเช่น49 49เป็นจำนวนคู่หรือจำนวนคี่ครับ 49ลงท้ายด้วยเลข9เป็นจำนวนคี่แน่นอนนะครับ49เป็นจำนวนเฉพาะหรือเปล่านะครับลองมาหาดู เริ่มต้นจาก ข้อ1ตัดจำนวนคู่ทิ้ง ไม่ใช่จำนวนคู่ต้องคงไว้ก่อน ข้อ2จำนวนเฉพาะ ที่น้อยกว่า จำจำนวนเฉพาะที่น้อยกว่าเราเอาจำนวนเฉพาะอันเนี้ย มาหารนะครับ เริ่มต้นจาก2 2ต้องหาจำนวนที่คู่เท่านั้นที่ลงตัวเพราะฉะนั้น2ตัดทิ้ง2หาจำนวนคี่ไม่ลงตัว3 3นะครับตั้งเลยครับ3ตั้งเลยครับ49ตั้งหารด้วย3 3 1 3 3 2 6ได้1นะครับ ลงมาปุ๊บปั๊บเข้าให้นะครับลบลงมานะครับชัก9ลงมา3หารได้19 3 6 18 6 18ปึ๊บลบลงมาได้1นะครับ ก็จะมีเศษ1ก็แสดงว่า3หาร49ไม่ลงตัวนะครับ ก็ไม่ใช่ว่า49อาจจะเป็นจำนวนเฉพาะก็ได้อาจจะต้องลองหาไปเรื่อยๆนะครับ อาจจะเฉพาะมาหา3ไปละ5บ้าง5เนี่ยสังเกตสูตรคูณแม่5จะลงท้ายด้วย5 1 5 5 2 10 5 3 15 5 4 10ไม่ลงท้ายด้วย5ก็ลงท้ายด้วย0สังเกตไหมนะครับ ทีนี้49ลงไม่ได้ลงท้ายด้วย5กับลงท้ายด้วย0เพราะฉะนั้น5หาร49ไม่ลงตัว7บ้าง7แล้วก็ท่องสูตรคูณแม่7นะครับ7 7อะไรได้49มีไหม7 1 7 7 2 14 7 5 35 7 6 42 7 7 49ได้7นะครับ49ลงท้าย0ก็แสดงว่า 7หาร49ลงตัว นะครับ ก็แสดงว่า49เนี่ยไม่ใช่จำนวนเฉพาะ อย่าลืมนะครับจำนวนเฉพาะเนี่ย ต้องหารด้วย1ลงตัวกับจำนวน กับตัวของมันเองเท่านั้นนะครับ ถึงจะเป็นจำนวนเฉพาะถ้ามีจำนวนใดจำนวนหนึ่งที่น้อยกว่า49หารลงตัว ตัดทิ้งได้เลยครับไม่ใช่จำนวนเฉพาะแน่นอน นะครับ ทีนี้เมื่อกี้นี้49 7หารลงตัวเพราะฉะนั้น49ไม่ใช่จำนวนเฉพาะนะครับ ต่อมา26 26เป็นจำนวนเฉพาะหรือเปล่า1ครับตัดจำนวนคู่ทิ้งอันนี้เป็นจำนวนคู่ไหมเป็นจำนวนคู่นะครับลงท้ายด้วยเลข6ตัดทิ้งเพราะฉะนั้น26ไม่ใช่จำนวนเฉพาะนะครับ